กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยนะฮะกาแฟที่พี่เต๋าทานทุกเช้าเลยนะฮะ อิ่มท้องสบายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเบาเขาเรียกว่าเบาตรงไหนรู้ไหมน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์
ตรงไหนครับ อ่า
น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ ABCoffee นะฮะ นี่น้ำตาลเขา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ แคลอรี่ของเขาเนี่ยถ้าเป็นแก้วอื่นหรือเจ้าอื่นพี่เต๋าไม่เอ่ยชื่อนะคะเก้าสิบนะคะแปดสิบ เก้าสิบแคลแต่เขาห้าสิบนะคะคนลดความอ้วนทานได้
ครับ
ใส่กาแฟอย่างเดียวก็คือพันธุ์อาราบิก้าครีมเทียมไม่ใส่เอ้าไม่ใส่ครีมเทียมเป็นกาแฟได้ยังไงพี่เต๋าเขาใส่น้ำมันรำข้าวแทน
เออ แทนกันไปเออ
แล้วเขาใส่นะฮะดอกดาวเรือง คอลลาเจน รังนก
อืม
อะโวคาโดสกัดและก็เห็ดหลินจือสกัดนะคะเขาใส่ไปเลยนะคุณผู้ชมนะฮะแต่รสชาติความอร่อยความหอมมากกว่ากาแฟที่คุณซื้อตามร้านสะดวกซื้อ
อืม ครับ อืม
มากกว่ากาแฟที่คุณไปซื้อตามรถอันนี้มันหอมฉุยขึ้นมาเลยแต่กินแล้วดีต่อสุขภาพวันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าเจ้าของ ABCoffee เนี่ยเขาตั้งใจผลิตแล้วก็ตั้งใจทำรังสรรค์ในสิ่งที่ดีซื้อทานเอง
ครับ
ซื้อเป็นของขวัญซื้อไปฝากพี่ว่าคุ้มแล้วเขาจะรักคุณมากเห็นขนาดนี้นะคะ ทุกคนจะต้องบอกว่าอย่างน้อยๆก็ประมาณ สามพัน
แพงแน่ๆเลย
วันนี้ไม่ขายขายหลักร้อยค่ะ
คือพูดถึงราคา สามพัน เนี่ยคือจริงๆนะถ้ามารวมๆเดี๋ยวคุณผู้ชมลองบวกกันดูนะฮะปกติหนึ่งกล่องเนี่ยนะครับมียี่สิบสองราคาหกร้อยเก้าสิบบาทนะแต่ว่าโปรวันนี้สำหรับแฟนรายการเม้าส์มันส์คันปาก ABCoffee จัดให้เลยนะครับซื้อสองกล่องแถมฟรีสองกล่อง
อร่อย
และแถมแบบซองไปอีกสี่ซองบวกแล้วเกือบ สามพัน นะจริงๆแต่เราไม่ขายเราเหลือราคาหลักร้อยจัดไปเลยรีบแคปรีบโทรนะฮะเหลือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นจัดส่งฟรีต่างหากนะฮะสามเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วรีบโทรรีบจดเลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง สี่ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปดและ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม ห้า สี่ เจ็ดรวมถึง ไลน์ แอท ABCoffee นั่นเองนะฮะ
อ่ะคุณผู้ชมนะของดีราคาไม่แพงนะแบรนด์ไทยด้วยนะเจ้าของรังสรรค์นะคะอย.
ครับ
ถูกต้องตามกฎหมายนะคะไม่หาที่นี่ก็ไม่มีแล้วนะคะพี่เต๋าบอกแค่นี้ค่ะ
ครับ รีบเลยโทรกับ ABCoffee เลยนะจ๊ะ
ค่ะอ่ะมากันที่ข่าวบันเทิงครับ
นะครับเราไปดูนะฮะเวทีนางงามที่ก็อีกหนึ่งเวทีแล้วกันแต่หลายคนพูดถึงก็เพราะว่ามีนะฮะหนึ่งสาวงามที่เคยประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยนะครับได้ขึ้นแท่นถือลิขสิทธิ์จัดประกวดเลย
ค่ะ
ก็คือคุณฟ้าใสนั่นเองครับฟ้าใสขึ้นแท่นถือลิขสิทธิ์จัดประกวดครับ Miss Face of Humanity Thailand สองพันยี่สิบสอง ครับ
ค่ะ
งานนี้ก็ถือว่าได้ไปรับเกียรตินะฮะถูกเทียบเชิญจากบริษัท โอ เค จี Global ซึ่งถือเป็นบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่ที่ตั้งอยู่ที่สามประเทศด้วยกันนะครับ
ค่ะ
มีที่ประเทศอเมริกา แคนาดา แล้วก็เม็กซิโก
อ๋อ
และก็เป็นผู้จัดงานประกวด Miss Face of Humanity สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นเวทีประกวดระดับอินเตอร์ครับ เพื่อค้นหาสาวงามจากทั่วทุกมุมโลกเลย
ค่ะ
ที่มีเสน่ห์ที่สวยมากความสามารถ
ค่ะ
พร้อมทั้งมีจิตสาธารณะอุทิศตนเพื่อสังคมนะฮะโดยครั้งนี้ครับที่เป็นข่าวใหญ่ข่าวโตก็เพราะว่ามีหนึ่งสาวงามจากไทยเนี่ยนะครับอย่างฟ้าใสปวีณสุดาไปได้เหินฟ้าไปร่วมงานในฐานะนางงามรุ่นพี่ และก็เป็นคนที่ present มงกุฎเพชรในงานแถลงข่าวเปิดตัวการจัดประกวดที่เกิดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับที่แคนาดา
ค่ะ
และก็ยังจะเป็นผู้ขึ้นมอบมงกุฎพร้อมสายสะพายให้กับ
อ๋อ
Miss Face of Humanity สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะที่แคนาดาในปีนี้อีกด้วยนะฮะ
ค่ะ
โดยฟ้าใสก็บอกว่าตอนที่เขาติดต่อมาเนี่ยฟ้าใสก็ฮู้ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากค่ะ เพราะเขาบอกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอยากจะให้เราเนี่ยเป็นคนมา present มงกุฎเพชรในงานแถลงข่าวเปิดตัวด้วย
ค่ะ
มันก็เป็นหน้าเป็นตาของไทยแลนด์นะฮะ
คือฟ้าใสเขา top หก
ครับ
Miss Universe
ฮะ
เป็นผู้หญิงเพียงไม่กี่คนที่ได้จับไมค์
อือฮึ
ในประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ส่งมาหลายคนนะคะ
ครับ
เอารุ่นใหม่ๆในประวัติศาสตร์รุ่นใหม่เนี่ยก็จะมีชลิตา
ครับ
นะได้จับไมค์
ส่วนเสน่ห์
ส่วนเสน่ห์
ครับ
แล้วก็ฟ้าใสเนาะมาริยาคุณเลิศล่าฟ้าใสคือได้มีโอกาสจับไมค์ได้ไม่ได้ตำแหน่งไม่ได้ไม่ไอ้นั้นมันผ่านไปแล้ว
เออ อือฮึ
แต่ว่าก็ถือว่าเขาก็ได้จับไมค์แล้วได้ใช้ภาษาอังกฤษนะคะตอบคำถามแล้วก็แต่ว่าเขาก็เป็นผู้หญิงที่อะไรรู้ป่ะฟ้าใสเนี่ยเป็นทำให้กูตอนเช้าวันนั้นกูตื่นเต้นที่สุด
ครับ ลุ้น
กูเชียร์สู้ตาย
เออ
โอ้ยมงสามมาแน่มงสามมาแน่เพื่อโพลมันก็เป็นฟ้าใสเนาะ
แล้วก็มาตลอด
มัน top three top สองก็จะมีฟ้าใสตลอดไงเราก็คิดในใจโอ้เอาเถอะนะเอาเถอะนะเอาเถอะนะเพราะว่าปีนั้นเนี่ย
เออ อืม
มิสอินเตอร์ได้ไปแล้ว
อือฮึ
มิสอินเตอร์ก็บรินใช่ไหม
ครับ
มินได้ไปแล้วมิสซูปราอีก
อืม
ก็ได้ไปแล้ว
อืม
นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าได้มิสยูนิเวิร์สอีกเนี่ยโอ้โห
มันจะเป็นปีของประเทศไทย
มันจะเป็นปีทองของเมืองไทย
ถูกต้องฮะ
เราก็ลุ้นฟ้าใสแต่ฟ้าใสก็เก่งนะคะ
ครับ
top หกนี่ก็ถือว่าเก่งละใช้ได้ใช้ได้เก่งเลยค่ะเก่งไม่ได้ง่ายๆที่จะเข้าไปถึงขนาดนั้นไม่ได้ง่ายๆที่จะได้จับไมค์แล้วก็ไม่ได้ง่ายๆที่จะตอบคำถาม
อืม ครับ
ก็ถือว่าเก่งนะคะฉันนั่นโอ้โหทั้งรายการเนี่ยไม่ต้องบอกว่าอย่าเลื่อนไปก่อนเดี๋ยวฉันขอดูก่อน
อืม
เพราะถ่ายทอดสดเนาะ
อืม
ตอนนั้นเราก็ใจจดใจจ่อนั่งดูกันนะโอ้ตื่นเต้นสารพัดจะตื่นเต้นเลย
เออ
แต่น้องเขาก็
ทำเต็มที่
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะไปมิสเวิร์ซึ่งมันไปไม่ได้อยู่แล้วนะลูกนะเพราะว่ามิสเวิร์เนี่ยทาง
ใช่
บี อี ซี เขาก็แจ้งมาแล้วว่าเขาไม่ส่งแต่ว่ามีน้องๆหลายคนบอกส่งสิส่งสิหนูต้องเข้าใจนะองค์กรเขาด้วยว่าเขาก็อยากส่งแต่เขาเพิ่งย้ายออฟฟิศ
อือฮึ ครับ
จากพระรามสามเนี่ยพระรามสี่ขออภัยพระรามสี่เนี่ยมาหมอชิด
อือฮึ
แล้วก็เรื่องของสปอนเซอร์สปอนเซอร์เขายังไม่ได้หาแล้วมันมีสถานการณ์คือก็คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันยังคุมไม่ได้
อือฮึ
แล้วก็เสร็จเนี้ยเขาก็เลยตัดสินใจส่งจดหมายไปที่บริษัทมิสเวิร์ว่าเขาไม่ส่งนะปีนี้ถึงแม้ว่าคุณจะครบรอบกี่ปีก็แล้วแต่เนี่ยเขาไม่ส่งถามว่าบางคนก็น้องๆบางคนก็ไปบอกว่าเนี่ยไม่เห็นค่าเวทีเขาเลยนู่นนี่นั่นพี่จะบอกอะไรให้นะว่าคุณไบรอันเนี่ยกับคุณจูเลียเนี่ยเขาสนิทกันมากนะ
ครับ
เขาสนิทกันมาก สมัยก่อนตอนที่คุณไบรอันจัด Miss Thailand World เนี่ยนะคะคนแรกน่าจะเป็นคุณปาเลผาว่านม่วงนะ
ครับ
มิสเวิลด์เนี่ยคุณไบรอันก็เชิญมานะคะ
อือฮึ
จากเวเนซุเอลานะคะที่ได้มิสเวิลด์เนี่ยคุณไบรอันก็เชิญมา แล้วมาตอนที่พี่ณวัฒน์ทำเขาก็เขาก็มาทำให้กับคุณไบรอันเนี่ย พี่ณวัฒน์ก็เคยเชิญลงเชิญรองมิสเวิลด์มานะคะถ้าพี่เต๋าจำไม่ผิดเพราะพี่เต๋าก็เข้าไปในงานด้วย
อืม
เขาตั้งใจทำงานค่ะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โรคระบาดเอ่ยด้วยเศรษฐกิจเอ่ยด้วยอะไรหลายๆอย่างเอ่ยเนี่ย มันก็ก็ต้องงดไปสมัยก่อนเนี่ยการทำ Miss Thailand World เนี่ยมันงดบ่อยค่ะลูก
ครับ
ตอนนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เราส่งแทนธัญญาไปนะและตอนหลังเราก็ส่งบ้างไม่ส่งบ้างเหมือนกันส่งรองไปบ้างส่งไม่ส่งบ้าง มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะการส่งนางงามเนี่ยมันเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วย
อืม ครับ
นางงามคนหนึ่งไปเมืองนอกเนี่ยไม่ต่ำกว่าล้าน
อืม
ไม่ต่ำกว่าล้านบาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีประกวดแล้วก็ไม่มีส่งไปเขาก็คือไม่ส่งไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นค่าเขาเห็นค่าค่ะแต่ว่า
ครับ ครับ
ให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้มันจัดการสถานการณ์โควิดให้มันแบบว่าเออแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำให้ได้เต็มที่
ให้มันเต็มที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็จัดปีหน้าเขาก็จัด
เออ ครับ ไม่ได้ยกเลิกไปละ
ปีหน้าก็คือปีหกห้าใช่ไหม
ใช่
หกห้าเขาก็จัดเหมือนเดิมแล้ว
อีกแค่กี่เดือนเนี่ยสองเดือน
อีกสองเดือนหนูใจเย็นๆลูกเอออย่าไปอะไรกับเขามากมาย
เออ
เห็นใจคนเพิ่งย้ายออฟฟิศด้วย
เออ
เพื่อนพี่เต๋านี่ย้ายจากพระรามสี่อ่ะ
เออ
ไปหมอชิดอ่ะ
อ่า
หนูคิดดูเขาต้องย้ายอพาร์ตเมนต์ย้ายเออสารพัดจะย้ายกันไปเขายกยกกันไปทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม
หนูต้องเข้าใจเขาด้วยสิเห็นใจเขานิดนึงเออ
ครับ
ไม่ใช่จะเอาอะไรเขาจะเอาให้ได้มันเป็นไปไม่ได้เออ
เออนั่นแหละปีนี้ก็งดไปก่อนชะลอไปก่อน
งดไปก่อน
แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าว่ากันเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีโควิดระบาดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
กลับมาที่ฟ้าใสก็อย่างที่บอกไปก็เธอเองก็ได้มีโอกาสถือลิขสิทธิ์ในการจัดประกวดเวทีเนี่ยแหละแม่ คุณแม่ Miss Face of Humanity Thailand สองพันยี่สิบสอง ปีหน้า
ทำไปเถอะค่ะ
ได้ถือแล้วนะครับ
ทำไปค่ะถ้าเกิดทำแล้วหนูทำไปแล้วก็
เออ
มันมีความสุขเพราะว่าเขาก็เราก็ต้องยอมรับเขาเก่งนะฟ้าใสนี่เขาเป็นคนเก่งนะคะ
อืม ครับ
เป็นคนเก่งอีกคนหนึ่งถึงแม้ว่าเขาจะมีปัญหากับกองสมัยก่อนกับกองทางไทยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้ว
อืม
นะครับมีทะเลาะกันเดี๋ยวมันก็มีดีกันเป็นเรื่องปกตินะครับก็แต่ว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำให้หัวใจฉันโอ้โห ตื่นเต้นแต่แต่เช้าเลยอ่ะโอ้โหลุ้นฟ้าใสถ้าได้มิสยูนิเวิร์สมานะ
อืม ครับ
มันจะเป็นสามมงเลยนะโอ้ตายแล้วแต่เสียดายนะแต่น้องก็เก่งนะได้เข้าไปถึงจับไมค์ก็ถือว่าเก่งมากค่ะลูกนะคะ
เออ ใช่ครับ
อ่ะมาที่ข่าวต่อไปค่ะ
ไปดูครับคุณสงกรานต์เตชะณรงค์ครับลั่นกลาง ไอ จี แบบนี้จนดราม่าแฟนเนี่ยสำคัญกว่าลูกเกิดขึ้นเลยนะครับเนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ทำให้ไม่ได้เจอกันระหว่างสงกรานต์เตชะณรงค์กับลูกสาวคือน้องปีใหม่ครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางด้านของคุณปู่ไพวงษ์เองก็ได้มีการบอกผ่าน ไอ จี ว่าป้าป๋าสงกรานต์เนี่ยจะพาน้องปีใหม่ไปซื้อจักรยานคันใหม่ด้วยตัวเองเลย
ค่ะ
ขณะที่นะครับอินสตาแกรมของคุณสงกรานต์พบว่าเขาได้มีการออกทริปปั่นจักรยานโพสต์ภาพปั่นจักรยานนะครับที่เขาใหญ่ทำงานทำให้งานนี้เองเนี่ยไม่พ้นที่จะเจอคนชาวเน็ตเนี่ยนะครับมาแซะเบาๆเริ่มจากชาวเน็ตถามหาน้องปีใหม่ก่อนเลยคอมเมนต์กันว่า แน่นอนจริงๆเลยคุณพ่อปีใหม่แล้วของปีใหม่จักรยานสีอะไรคะพาน้องปีใหม่ไปซื้อจักรยานใหม่หรือยังคะอย่าลืมพาหนูปีใหม่เนี่ยไปซื้อจักรยานนะคะอะไรอย่างเงี้ยคนก็ไปคอมเมนต์กันแบบนี้ดูแล้วนะครับเหมือนป้าป๋าไม่ใส่ใจหนูปีใหม่เลยบางคนก็เมนแบบนี้บางคนบอกว่าปั่นจนอย่าลืมปีใหม่นะรอจักรยานคันใหม่ให้ลูกอยู่อะไรประมาณนี้ทั้งนี้นะครับงานนี้เองเนี่ยก็มีเพื่อนเนี่ยเข้ามาแซวสงกรานต์ในโพสต์ที่ตัดต่อภาพจักรยานถึงอิตาลีเลยนะฮะเป็นภาพที่แบบว่าพูดถึงว่าสระบุรีว่าไกลแล้วนี่ไปโลมเลยเหรอครับเอ่ออะไรจะหยุดยั้งพี่ได้ครับคุณสงกรานต์ก็เลยตอบกลับแบบนี้ว่าแฟนครับที่หยุดผมได้
อ่า ฮะ อ๋อ
แล้วก็คำนี้ครับทำเอาหลายคนไม่พอใจสิ
ทำไมอ่ะ
บอกว่าไปเห็นแฟนเนี่ยสำคัญกว่าลูกสาวตัวเองได้อย่างไงนะฮะ
ฮะนะคะ
ก็เลยเป็นดราม่าขึ้นมาเลยเนี่ยครับกับคุณสงกรานต์นี่ล่าสุดนี้นะฮะ
อ่านะคะ
เนี่ยเป็นภาพเป็นภาพนี้แล้วก็คนก็เลยบอกว่า จะมีอะไรหยุดยั้งพี่ได้เนี่ยแล้วเขาก็ไปเหมือนแกล้งแซวกันนะบอกว่า
คือ
แฟนครับอะไรอย่างเงี้ย
คนก็ยังไปโยงอีกเนาะ
มันก็ ผมว่าเรื่องนี้มันน่าจะหยุดได้ตั้งนานแล้วอะ
อืมยังไปโยงกันอีกเนาะ
คุณแอฟเขาไปถึงไหนตอนไหนแล้ว
แอฟเขาไม่กลับค่ะแอฟเขามีความสุขกับการเลี้ยงลูกแล้วลูก
เลิกเหอะชาวเน็ตอะ
เออเขามีความสุขแล้ว
นะแนะนำ แนะนำเลิกไม่ว่าจะเป็น
เขามีความสุขกับการเลี้ยงลูกแล้วเขามีความสุขกับการทำงานเขาไม่ต้อง
ใช่แล้วเขาเคลียร์กันแล้วนะ
เขาเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วเขาไม่เอาแล้วหมายความว่าเขาแยกย้ายกันแล้วนะคะ
เออ แต่เขายังคงหน้าที่ความเป็นพ่อแม่อยู่
ก็ปล่อยสงกรานต์เขาไปมีความรักครั้งใหม่ของเขาไปปล่อยให้แมทภีรนีย์เขามีความสุขไปอย่าไปอะไรกับเขามากมายเลยนะคะบางทีข่าวบางเรื่องเนี่ย
อืม ไม่ต้องไปเชื่อมโยง
พี่ก็ว่ามันไม่ควรจะนำเสนอแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณ
อืม
ABCoffee นะคะ
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าราคาเนี่ยหลายพันนะคะสรรพคุณบอกตั้งแต่ต้นเบรกแล้วนะราคาหลายพันนะคะแต่วันนี้ลดเหลือราคาหลักร้อยค่ะ
อืมอ่ะวันนี้ครับใครอยากจะได้มาเป็นเซตเลยซื้อสองกล่องเราแถมฟรีให้สองกล่องนะครับแล้วก็แถมกาแฟแบบซองไปอีกสี่ซองด้วยกันฮะทั้งหมดนี้เนี่ยรวมแล้วเกือบ สามพัน บาทเลยทีเดียวคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าใครสนใจเนี่ยนะครับเหลือเพียงราคาหลักร้อยอย่างที่คุณแม่เต๋าบอกไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีด้วยนะครับใครสนใจสามเบอร์ด้านล่างขึ้นแล้วกับ ABCoffee ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า สอง สี่ หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม ห้า สี่ เจ็ด และอีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หก เก้า สาม หนึ่ง ห้า แปด รวมถึงที่ ไลน์ แอดพิมพ์ไซตามด้วย ABCoffee นั่นเองนะคร
พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ